ท่านใดที่จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วเพิ่มเพื่อนพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมา ปาดขึ้นไปสูงเถอะละโลก เออ โอ้ยลงบ่เปลี่ยนได้ป่ะนะ จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมา อยากเบิ่งหน้าเด็กน้อยนะครับคุณวิมล อ่าอยากถูกเลขค่ะนะครับได้ครับคุณแม่นะ ได้ได้ครับผมนะ <coughs> ลุ่นซอยกันเนาะ ว่ามันแห่นางแมวแบบนี้เอา <laughs> สวัสดีคุณกองจิตนะครับสวัสดี ให้เห็นหน้าหลานหน่อยนะครับ มีคนอยากเห็นหน้าหลานเนี่ย มานี่มา ฟังมา มาขายสบู่มาเร็วนี่ มาขายชาบูเร็วมาขายชาบูเร็ว เอาให้ท้ายพี่น้องผู้ชายผู้หญิง เอาผู้ใดท้ายถือถือเลขเอา ผู้ใดท้ายถือถือเลข <laughs> ผู้ใดท้ายถือถือเลข ผู้ชายผู้หญิงพี่น้องผู้ใดท้ายถือถือเลขเด้องวดสองพฤษภา จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมานะครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมานะจ๊ะ อ่าก็จะเอายังล่ะ เอาเอาเอานี่ อ่านี่กระดิ่งกระดิ่ง จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมานะครับ เอาผู้ใดท้ายถือถือเลขเอา <laughs> อ่ามันเป็นตาช่างมาพี่น้องเป็นตาช่างโอ้ยบ่อยู่ซื่อๆเบิ่งดูล่ะพุ่น เบิ่ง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 พุ่นน่ะโอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมา ผู้ชายให้ผู้หญิงพี่น้อง ผู้ชายให้ผู้หญิงเอา ผู้ใดท้ายถือถือเลข งวดนี่แหละ <laughs> ผู้ใดท้ายบ่ถือถือคือเก่าแหละ <laughs> ท้ายบ่ถือก็ถือคือเก่านะ <laughs> อ่าน้องชื่อเบย่าครับผมน้องชื่อเบย่านะ อ่าฮะ ตาฮักเทนอนะครับ อ่ามา จิ้มลิงก์ข้างล่างแล้วพิมพ์พร้อมขึ้นมาพี่น้องอ่ะมาเดี๋ยวพออ่าปล่อยเลขแล้วอีหล่ะ อ่าผู้หญิงเด้อพี่น้องเด้อผู้หญิงผู้หญิงนะครับโอ้มีคนให้ถูกหลายอยู่ <laughs> ผู้ใดถ้าบ่ถือก็ถือเลขคือเก่าหั่นล่ะนะครับผม นะ อ่ะปล่อยเลยนะครับผมท่านใดที่พร้อมรับแนวทางนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาจ้ะ อ่ะแนวทางรัฐบาลน้องเบย่าเหมือนพ่อค่ะนะครับแมนบอลูกสาวใช่ครับลูกสาวเด้อ <laughs> นะเป็นอย่างผมก็ถามว่าลูกสาวหรือลูกชายผมก็ให้ทุกคนทายนะครับคือก่อนหน้านี้เนาะก่อนหน้านี้เอ่อบว่าแต่ผมสิอุ้มไปใส่นะครับออกไปด้านนอก มีแต่คนถามนะโอ้ได้ลูกชายบ่ <laughs> ได้ลูกชายบ่พี่น้องโอ้ยนะครับนะ เออลูกสาวลูกสาวนะครับมีแต่คนทวงว่าได้ลูกชาย กระเทยขาด <laughs> โอ้ยตกไก่แล้วลูกข่อย อ่ะนะครับอ่ะแนวทางรัฐบาลนะครับอ่ะตัวหน้าตามนี้เลยนะจ๊ะทุกคน ชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะพิมพ์ขึ้นมานะครับหรือท่านใดนะครับได้เลขที่คล้ายๆกันนะครับ พิมพ์ขึ้นมาได้นะครับอ่ะตัวเปิดเลขหน้านะครับ เป็นตัวนี้จ้ะ ตัวเปิดเลขหน้าเป็นตัวนี้ครับชอบไหมทุกคนเติมเลขหลังให้ผมหน่อย เติมเลขหลังให้ผมหน่อยรบกวนทุกคนเติมเลขหลังให้ผมหน่อยครับ แบบนึงกล่องมันดูสูงโพด อ่ารบกวนทุกคนเติมเลขตัวหลังให้ผมหน่อย เก้าอะไรทุกคน เก้าหยังพี่น้องเก้าหยัง เก้าอะไรครับเก้าอะไร เป็นเลข <coughs> เป็นเลขอ่าเป็นเลขต่ำนะเป็นเลขต่ำบวกแม่นเลขสูง ต่ำมาก ต่ำอีหลี อารมณ์ดี อ่าอารมณ์ดีถือแท้ๆนะครับ <laughs> เป็นว่า ถือถือถือเป็นเลขต่ำมาก อ่าบอกซ้ำเนี่ย เป็นเลขที่ต่ำอีหลีพี่น้อง อ่า ตามนี้นะครับแนวทางชุดระวังรัฐบาลสองพฤษภาคมสองห้าหกห้า แนวทางตามนี้พี่น้อง ต่ำครับเป็นเลขต่ำ เก้าอะไรทุกคนเก้าอะไร คุณแก้วนะครับเก้าศูนย์เก้าห้าคุณอุพิษนะครับเก้าสองค่ะเก้าห้าค่ะเก้าสามค่ะ เก้าศูนย์นะครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีคุณประมวลด้วยเลยครับคุณบัญชาเก้าห้าเก้าสองเก้าศูนย์เก้าห้าคุณอุบลนะครับคุณบางออนอ่ะเก้า ตามนี้นะครับแนวทางชุดระหว่างรัฐบาล แนวทางชุดระวังรัฐบาลนะครับตามนี้นะ อ่าเก้าศูนย์จิ้มริงไปรออ่าไว้รอตามแล้วนะครับอ่า จุดเลขระวังรัฐบาลนะครับ สำหรับท่านใดที่ได้แนวทางแล้วนะครับผมนะกำลังใจเล็กๆน้อยๆขอจากทุกคนหน่อยนะครับขอให้ทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างให้ผมหน่อยเนาะกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับจิ้มลิงก์ข้างล่างตรงนี้ให้แน่เด้อนะครับ เลขจุดระวังรัฐบาล งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกห้านะครับ งวดนี้ชุดระวังชุดที่แนะนำให้ทุกคนติดกระเป๋าไว้ติดตัวไว้ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ครับ มันอาจจะไม่ใช่เลขที่ ผมคิดว่าเนาะ น่าจะบ่ดังเนาะ คิดว่าน่าจะไม่ดังน่าจะหาง่ายอยู่ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เพราะฉะนั้นใครชอบนะครับ หาเบิงลอตเตอรี่ผมว่าหาบ่ยาก น่าจะไม่ดัง อันนี้ความคิดผมเด้น่าสิบ่ดัง แต่คันดังก็ นะคันดังผมก็บ่รู้คือกันซุมื้อนี้เลขดังแห่งหลายอยู่ อ่ะเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับนับหนึ่งถึงห้านับหนึ่งถึงห้าขอให้ทุกคนโชคดีนะ นับหนึ่งถึงห้าขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับท่านใดนะครับสนใจสบู่ลืมขายสบู่เลย ท่านใดสนใจสบู่นะครับสามก้อนหนึ่งร้อยบาทนะครับมิ้นคอลลาเจนโซฟนะครับนาแลนาดำนะครับผู้ใดเป็นสิวเนาะเป็นสิวเป็นฝ้านะครับใช้ตัวนี้หายหายสนิทนะครับผมหายสนิทหายขาด สามก้อนหนึ่งร้อยบาทสามก้อนหนึ่งร้อยบาทใส่ครบสามก้อนนะครับ ถ่ายรูปไปเลย ถ่ายรูปก้อนใส่ไปเลยนะครับเราไปเปรียบเทียบแล้วก็นะแล้วก็ ก้อนใส่ได้สบู่ดีไปแล้วพี่น้องนะครับคือเราต้องใช้ครีม กันแดดป้องกันด้วยนะช่วงนี้แดดแรงครับนะต่อให้สบู่ก้อนนี้จะเป็นก้อนละพันนะครับ นะต่อให้สบู่ก้อนนี้จะเป็นก้อนละพันนะครับ ดีซ้ำใดนะครับเฮาบ่ป้องกันหนาเฮานะครับดำคือเก่า <laughs> โอเคนับหนึ่งถึงห้าปิดแนวทางนะครับนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่ นับห้าครับ โอเคครับ